สวัสดีครับผมช่างนพวัสมอนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมในเพจ A100 แล้วก็ช่อง A100 พาเที่ยวทาง YouTube เหมือนเดิมนะครับวันนี้ ผมก็จะมาพูดเรื่องลูกปืนข้างข้อ Suzuki A100 ของเรานะครับเพราะว่าลูกปืนข้างข้อ Suzuki A100 ของเรา มันจะใช้เป็น3ตับนะครับเนี่ยครับ3ตับ แล้วก็มันจะมีอยู่ตับหนึ่งที่ไม่เหมือนกันนะครับว่า มันอยู่ข้างไหนนะครับอีตับที่ไม่เหมือนกันนะครับเนี่ยครับ ตับนี้ มันจะมีบ่านะครับ มันจะมีบ่าอยู่เนี่ยครับเห็นไหมครับ จะมีบ่าอยู่นะครับนี่มันจะเท่ากับอีตับนี้นะครับเนี่ยครับอีตับนี้มันจะไม่มีบ่าครับ เนี่ยครับมันจะมีบ่าข้างหนึ่งแล้วก็ไม่มีบ่าข้างนะครับ อันนี้ก็เป็นตับอีกตับหนึ่งนะครับข้างข้อ แข้งของเราของ Suzuki A100 เราจะใช้ทั้งหมด3ตับนะครับก็คือ ข้าง เนี่ยครับข้างซ้ายข้างแข้งทะเบียนนี่ จะใช้2ตับนะครับ ส่วนข้างนี้ข้างขวาจะใช้เป็นตับเดียวนะครับคราวนี้ผมก็จะพามาดูนะครับว่า แต่ละตับมันอยู่ส่วนไหนของแข้งนะครับอย่างแข้งอันนี้เป็นของลูกค้านะครับที่เอามา เป็นแข้งมีทะเบียนนะครับเพื่อจะมาผ่ารวมกับเครื่องที่ไม่มีทะเบียนนะครับอันนี้ก็เป็นแข้งที่ใส่ลูกปืนข้างข้อผิดมานะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับเนี่ยครับ ข้างนี้ มันไม่มีบ่า แต่ลูกที่มีบ่ามันไม่อยู่ข้างนี้นะครับ เราต้องเอาที่ลูกมีบ่าไปใส่ไปข้างนี้นะครับเนี่ยครับ ลูกมีบ่าเนี่ยครับ เนี่ยครับลูกมีบ่ามาใส่ไปข้างนี้ครับคราวนี้ก็ใส่ผิดมานะครับก็ ดูกันดีๆนะครับพลาใส่ลูกปืนข้างข้อนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ รอยสีของข้อเหวี่ยงครับที่ ใส่ลูกปืนผิดมานะครับเนี่ยครับ แล้วก็ลูกปืนก็ตุงออกมาฝั่งนี้เลยครับเนี่ยครับ แทบจะทะลุออกมาเลยครับ เนี่ยครับเพราะว่าเรา ใส่ลูกปืนผิดมานะครับลูกปืนข้างข้อครับเนี่ยถ้าไม่ติดจานโรตารี่นี่ ฝั่งนี้ถ้าไม่ติดจานโรตารี่นี่ทะลุออกมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นลูกปืน ใส่ไม่ได้นะครับเอาแบบไม่มีบ่ามาใส่ข้างนี้ไม่ได้นะครับต้องเอาแบบมีบ่ามาใส่ครับเนี่ยครับ นี่อันนี้เขาใส่ผิดมานะครับก็ลองดูกันดีๆนะครับ มีบ่ากับไม่มีบ่าเพราะว่ามันใส่เข้ากันได้ครับสองฝั่งนี้ เนี่ยครับก็ประมาณนี้ นี้ก็จะมาผ่ารวมมาไหลนะครับ เนี่ยครับ ประมาณนี้ครับแข้ง Suzuki A100 ของเรา เนี่ยครับ ลองดูดีๆนะครับ ส่วนข้างนี้ที่เป็น2ตับนะครับตรงกลางจะ มีแหวนรองอยู่ตัวนะครับรองลูกปืนอยู่ตัวนะครับอยู่ในนี้ก็ดูดีๆด้วยนะครับ ว่าแหวนลูกปืนตอนเราตอกลูกปืนออกมาเงี้ยครับ แหวนที่อยู่ระหว่างกลางลูกปืนก็จะประมาณนี้ครับเนี่ยครับ มันจะอยู่ระหว่างกลางในรูนี้นะครับ เราจะตอกเนี่ยครับตับเล็กอันนี้ลงไปก่อนนะครับ ตอกลงไปแล้วก็จะมีแหวนนี้อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ตอก ตับใหญ่เนี่ยครับลงไป ก็จะประมาณนี้ครับเนี่ยครับ เพราะว่าหลายๆคนก็ลืมใส่ครับไม่ได้ใส่มั่งใส่ไม่ถูกมั่งนะครับที่ทักมาถามผมนะครับก็ประมาณนี้ครับแข้ง Suzuki 100เราแต่ข้างนี้นะครับผมย้ำว่าต้องใส่ที่มีบ่านะครับห้ามใส่ที่ไม่มีบ่าเด็ดขาดนะครับเพราะว่าใช้ไม่ได้ครับขี่ไม่ได้เครื่องดังมากครับ แล้วก็จะเสียให้แข้งแล้วเสียเลยครับ อันนี้ก็น่าจะมีปัญหาเครื่องดังครับดูจากลักษณะแล้วถึงเปลี่ยนเครื่องเอาเครื่องไม่มีทะเบียนใส่ไว้นะครับ เนี่ยครับสีเป็นรอยเลยครับ เนี่ยครับ ก็ ประมาณนี้ครับกับลูกปืนข้างข้อ Suzuki A100 ของเรานะครับก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจแล้วก็ช่องของผมด้วยนะครับสวัสดีครับช่างนพวัสมอครับผม